สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการเปิดฟังเพลงใน YouTube โดยปิดหน้าจอกัน โดยใช้ Google Chrome นะคะแรกเลยเราก็เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม จะต้องพิมพ์เองทั้งหมดนะคะเมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ให้กด สาม ปุ่มด้านบนทางขวามือนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ ไปที่คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ สามารถ search หาชื่อเพลงหรือคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเปิด โดยที่เราจะต้องทำให้ขยายเต็มหน้าจอนะคะ ก็คือเปิดหน้าจอเต็มนั่นเองนะคะ เปิดเพลงเสร็จแล้วนะคะ เปิดเต็มหน้าจอเสร็จแล้วก็ออกมาเลยนะคะ ออกมาได้เลยนะคะ กลับมาหน้าปกตินะคะ แล้วก็ปิด ปิดหน้าจอนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงเพลงนะปกติค่ะ โดยที่เราจะต้องเลื่อนลงมานะคะ บางเครื่องจะอยู่อยู่กลางหน้าจอนะจะเป็นเครื่องหมายอยู่กลางหน้าจอ บางเครื่องจะต้องเลื่อนลงมา บางเครื่องจะต้องเลื่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงกลางเพื่อเปิดเพลงนะคะ ในส่วนตรงนี้ขอเปิดเพลงเบาๆนะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาลองเล่นเฟซบุ๊กกันนะคะ เราจะทดสอบเล่น เฟซบุ๊ก เล่น ไลน์ เล่น ไอ จี นะคะ แล้วก็เข้าทดสอบเกมนะคะ ว่ายังใช้ได้ไหม ซึ่งใช้ได้นะคะ ยังมีเพลงเปิดอยู่ตลอดนะคะ
เบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเองยังไม่สู้เธอเลยที่รักใหญ่พิศวง
อันนี้เป็นเกมนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าเราไม่สามารถเข้าไปเล่นเปิดเพลงได้ในเวลาที่เป็นเสียงเพลงนะคะ อย่างเช่น TikTok นะคะ หรือว่า Facebook ตอนที่เราดูคลิปอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะฟังเพลงใน YouTube ได้นะคะ
เป็นนักบินในอวกาศ